โอเค สวัสดีท่านผู้ชม ผมจะมาปั่นจักรยานในบ้านอีกเช่นเคย นะครับ ถ้าน้องเสือผมมันไม่มาบังคลิปที่แล้วผมก็ไม่ล้มหรอก แต่คลิปนี้ก็น่าจะล้มนะ ผมว่า ต้องจับกล้องให้แน่นแล้วก็จับแฮนด์ให้ได้ ไม่ โอ้โคตรมืดครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ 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 โอ้โทรศัพท์เสีย อุ้ยเดือด โอ้ โอ้โทรศัพท์ โอ้ฮันนี่ คือสิปิวไกลแท้ โอ้ โอ้ระเบิด นี่ครับท่านผู้ชม ล้มอยู่นี่กระเด็นมาถึงนี่ โอ้ยมีแผลด้วย ดูดูดู เอาเอา นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม มันคงมองไม่เห็นใช่ไหมขีดๆอะ ตรงนี้ขี่มาเลย นี่ครับแขนผมบาดกับวันนี้ ดูนะ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะริบแบนผมช่วยไปทัน ทันไม่งั้นมันขาดเลย ไม่งั้นมันฉีกเลยครับ โอ้หนังเป็นแผ่นเลย โอ้ท่านผู้ชม อันนี้ผมเจ็บจริงนะครับ ชนกระด้งดิ เด้งป๊าบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ไปทำแผลก่อนนะสวัสดีครับ